ซอง ไม่ใช่ซองกลวงเมื่อกี้ แม่งลุกว้าย เวสเกตในวงที่
Killer.
เดเวสเกต เอ้ากูใช้ สัญชาตญาณเรือเนี่ยที่ยิงโดนเนี่ยสัญชาตญาณไม่จุด ไม่ตรงไม่จุดอะขี้เกียจ ไป ไม่สู้ แม่งดักเอ้ยไม่ฉลาดดิแม่งดัก
Double kill.
เดี๋ยวมึงเจอปืนในตำนานกูเนี่ยอี มึงเจอปืนในตำนาน มึงยิงไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูไปชด
ขอขอบคุณพันตำรวจโท วุฒิแก้วสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธร
เฮ้ยไอ้สัตว์
ระนองเรื่องไล่จับยาบ้าในโรงพยาบาล
แม่งซุ่ม ห้องมันนักซุ่มไว้สัตว์
และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่โหวตเรื่องและเหตุผลโดนใจ
กูไปเคลียร์ร่างดิ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับรายการ
อยู่ในฐานเต็มเลย
ที่10เดือนละการชวนใหม่เสาร์หน้า
อยู่ในฐาน
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นี่โอเควันไปแดก <laughs> ประชดแม่งเลย เอาแล้วพอพูด ล่าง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 หลุม ล่างเฮ้ยวิ่งเร็วหลัง
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
Double kill.
กระดาษกระดาษลุมลุมลุม
ผู้ขับขี่ใช้เส้นทางเทศกาลสงกรานต์ดังนี้ครับ
ลุมกระดาษ
ตรวจสอบสภาพรถยนต์เช่นเครื่องยนต์
ไอ้แม่ง ไอ้เหี้ยนี่มันชอบด่าส้มว่ะ
ให้อยู่ในสภาพพร้อม
ไอ้ห่านี่มันส้มเนี่ยตลอดเลย
ตามกฎ
เอ้ยมันขึ้นบนขึ้นบนเว้ยมันไปตุ้มบนเว้ย
เร็วไม่แซงในระยะกระชั้นชิดไม่
บนบนบน
Triple kill.
และ การจราจร
ตายฮะ
แจ้งให้ทราบข่าวสารประชาสัมพันธ์สภาพเส้นทางอีกอย่างควรศึกษาทางหลวงที่เป็นเส้นทางเลี่ยงอื่น
ตายฮะสามเพชรแม่งเหมือนกระจอกอะ
ด้วยก็ดีครับ ที่สำคัญควรเตรียมร่างกาย
อุ้ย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 
ก่อนออกเดินทางนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ
Chain killer.
อยู่ล่างว่ะ
ที่สุดครับไม่
เฮ้ยนี่นี่ทางนี้ทางนี้ ทางนี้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 นะไอ้
ครับ โดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง
ก็แม่งจุดใช้เป้าเลยใช้เป้าจุด
เก็บเงินที่ใช้เพื่ออนาคตที่สดใสในวันข้างหน้านะคะ
ประชดแม่งเลยประชดแม่ง
จบแล้ว
โอ้ยข้างบนข้างบนข้างบนอยู่บนอยู่บน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กูสู้เลยมึงตาย มึงตาย
ผลที่เกิดขึ้น
โอ้ยห่าจองควงออฟซิเดียน
เราเลือกที่จะทำมันให้ดีได้
จองควงออฟซิเดียน
ดวงดาว
เจอปืน ปืนตำนาน มึงเจอปืนตำนานกูแน่ไอ้สัสปืนตำนานกระดาษกระดาษ กระดาษเอาโดนเฉยโดนเฉย เอาเควันไปแดก เอาเควันไปแดก ต้องเอา RPD มากาด เงียบเงียบ ค่อยๆไปค่อยๆไปมานี่มานี่ เฮ้ย หยุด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 
เป็นที่รู้กันนะคะว่าทุกต้นเดือนและกลาง
ชุบ มันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัว
โรคทั้งหลาย
ไอ้หยุด ตกใจหมดไอ้จะฟังกูดิใหญ่ที่ใหญ่ที่ใหญ่ที่ไอ้ไม่หยุดไม่หยุดเอาตัวระวัง
ป้ามีตา
เอ้ย เหี้ยตายหาเกียง ตายหาเกียง
สเนลไวท์ครีม
เตรียมปืนแป๊บรอแป๊บนึงกูเตรียมปืนแป๊บโอ้โหหยุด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 ไปนี่มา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 นี่ ไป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 ซุ่มยิง ซุ่มยิงซุ่มยิง ตึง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  เฮ้ยเสียงตีนเสียงตีนเสียงตีนตอนนี้เสียงตีน
เลขทะเบียนรถเลขอะไรแหมนี่ ที่จะเอาเลข
ตึง ไอ้หยุดตกใจหมดเลยตกใจ เฮ้ยยายดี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  ยายดียายดี ทางนี้ทางนี้ ที่ทางนี้ที่ทางนี้ คิว ดาวไอ้ย ตายเขี้ยเลย แม่งยิงกูก่อนเลย สอยกูก่อนเลย มามาแล้วมาแล้วมาแล้วทางนี้ทางนี้ กูปล่อยลงล่าง ตีซุ่มยิงค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปซุ่มยิง ซุ่มยิงซุ่มยิง ซุ่มยิงซุ่มยิง เฮ้ย มึงจะเปิดทำไม มันก็เลือดจอดตี แป๊บนึงกามกูแข่งอะเนี่ย มาเร็วมาเร็วมานี่มาเร็วมานี่ มาเร็ว ชุบ ชุบวับ ปัง เอ้ยตายตามไอ้ควายเอ้ย หน่วยตุ้มยิงไม่ดีแล้วกูบูอ่ะหน่วยบูแล้วโว้ย เออล่วง เอ้ยโอเอ ลง มาแล้วเรา เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้มาแล้ว ผู้ไปอยู่จุดนู้นไปอยู่จุดนู้นไปอยู่ตรงนู้นนู้นนู้นไปอยู่นู้น เออไป เออไปไป ไป go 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 let's go ปัง เชาวล็อกโว้ยชาวล็อก ไปทางนี้ไปต่อไปต่อไปต่อ ผู้ไว้ด้านเดิมเดี๋ยวกูด้านนี้ เออ แป๊บนึงนับ1 ถึง 10แล้วค่อยไป เย้สลับสลับสลับเออตรงไหนดิตรงไหนดิ ผู้อยู่ข้างบนไปอยู่ข้างบนนู้นไปอยู่ ข้างบน ผู้อยู่ข้างล่างกูไปอยู่เลยกูไปอยู่เลย กูไปอยู่เลย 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 เออ แขน แขน เออไปหมดเลย มาเลยมาเลย เออกูอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวกูอยู่ตรงนี้นั้น
Double kill.
เอ้า ไอ้ลวงเฉยเออกูอยู่นั่นแหละอยู่นั่น อุ้ยเหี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 ้ย อย่า เห็นกูนะ ไอ้กูบอกว่าอย่าเห็น ไม่เห็นกูไม่เห็นกู เหนื่อยเลยเฟิร์นต้องยิงแม่งสำคัญแล้วกูเป็นมือ ผลตุ้มยิงมาเลยครับผล ไว้มาอยู่นี่ปังลวง ปัง ตา ย
Blue team win.
อ้าวออกเลย